สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลมีโอกาสนะครับมาเที่ยวจังหวัดราชบุรี เรียกว่าผ่านมาโดยบังเอิญก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มาทราบข่าวว่าที่นี่ครับที่นี่เลยครับเนี่ยเขามีสวนกล้วยไม้นะครับ แล้วก็เรียกว่าพลาดไม่ได้ครับ ต้องแวะมาชมครับ สิ่งที่ได้พบเห็นครับคือความอลังการงานสร้างความสวยงามของดอกกล้วยไม้ เขาบอกว่าที่นี่นะครับ ที่อื่นเลี้ยงกล้วยไม้พวกสายพันธุ์เหล่านี้แล้วนะครับ ไม่ออกดอก แต่พอมาอยู่ที่นี่นะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่บนพื้นที่สูงอากาศเย็นอากาศได้นะครับเขาออกดอกกันพรึบพรับเลยครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นกล้วยไม้สภาพแบบนี้นะครับ แบบที่เห็นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยออกดอกครับ แต่ที่นี่ครับเขาปล่อยอยู่เองตามธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ออกดอกเกือบทุกต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าความสวยงามของกล้วยไม้ที่นี่ มันจะสวยงามขนาดไหน ครับนี่ก็เป็น สวนกล้วยไม้ สวนผึ้งออร์คิดนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณทางเข้าสวนนะครับ ตลอดสองข้างทางเนี่ยก็จะมี กล้วยไม้ ห้อยประดับประดาไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นกล้วยไม้ที่พร้อมจำหน่ายแหละครับ ถ้าใครมาเที่ยวสวนผึ้งเนี่ย ก็ มีกล้วยไม้หลากหลายนานาพันธุ์ให้เลือกซื้อเลือกสรรกัน ในราคาที่เรียกว่าไม่แพงครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ เริ่มแทงช่อนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ ก็ กระถางหนึ่งก็200 บาทนะครับในแต่ละโซนทางเดินเนี่ยก็จะมี ป้ายบอกไว้นะครับว่า ต้นละเท่าไหร่นะครับนี่ครับดูความสวยงามนี่ครับของลูกผสม เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นลูกผสมพวกเขาแกะแหละครับ ก็ สวยงามครับ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่อลังการงานสร้างมากสวยงามจริงๆนะครับ เป็น พวกตระกูล หวายนะครับ เป็นพวก ลูกพวกดอนมาลีปากนกแก้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ก็ ถือว่ากอใหญ่เริ่มเทิมสวยงามจริงๆ อีกต้นครับที่ สะดุดตาแต่ไกลเลยครับ สวยงามมากเป็นลูกผสมพวกกุหลาบนะครับ นี่ครับ ที่นี่นะครับทราบข่าวว่า กล้วยไม้ไม่ออกดอกนะครับ ไม่ว่าไปเลี้ยงที่อื่นไม่ออกดอก แต่มาที่นี่ออกดอกครับ เพราะว่าอากาศเขาได้นะครับนี่ช้างครับช้างก็ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ สวยๆเลย เริ่มแทงช่อแล้วนะครับนี่ ครับเริ่มแทงช่อแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกสวนหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีคนผ่านไปผ่านมาเยอะครับ เอาละครับ เฉพาะโซนนี้ครับดูครับ ความสวยงามอลังการครับ ตลอดสองข้างทางเนี่ยก็จะมีกล้วยไม้นะครับ ประดับประดา ไว้สำหรับ แขกที่มาเยือนนะครับ จับจ่ายใช้สอยซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกัน ครับวันนี้มิสเตอร์ชลครับ มีโอกาสมาอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ครับ ผ่านมาโดยบังเอิญนะครับ มาพบกับสวนกล้วยไม้สวนผึ้งรีสอร์ทนะพี่เนาะ
สวนผึ้งออร์คิด
สวนผึ้งออร์คิดนะเป็นรีสอร์ทด้วยไหมไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่โอ้แค่กล้วยไม้อย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว
เป็น ทำกล้วยไม้อย่างเดียวเลย
อืมใช่
ทีนี้สวนนี้เนี่ย เมื่อกี้ทราบว่า เป็นอันดับต้นๆของ
ติด
ราชบุรี
ติด1 ใน 10ของจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวอืม
ทีนี้ จุดเด่นของที่นี่คืออะไรพี่
จุดเด่น
ครับ
กล้วยไม้แวนด้าตระกูลแวนด้า
กล้วยไม้แวนด้า เรียกว่าถ้าที่อื่นไม่ออกดอก พอจะคุยกันเกินๆเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ที่นี่ออก
ออก
เพราะอะไรครับ
หนึ่ง อากาศเพราะที่คุณยืนอยู่นี่คือระดับน้ำทะเลเท่ากับตัวเมืองเชียงใหม่ หนาวที่นี่ก็อยู่ประมาณสัก6 ถึง 8 องศา
ครับ
อืมจะเยือกอ่ะ
ขนาดนั้น
อืม ไม่พอพระอาทิตย์ลับริมเขาไปแล้วอุณหภูมิจะลดลงทุกๆ5 นาที
เลยทำให้กล้วยไม้มันชอบ
ใช่
แล้วพูด
แต่ที่สำคัญคือรดน้ำเช้าเย็นให้ชุ่มแล้วก็อาทิตย์หนึ่งให้ปุ๋ย
ครับ
แค่นั้นเอง ไม่เกิน40 วันก็แทงดอก
ครับ แล้ว
อืม
ที่นี่ ผมทราบว่าเป็นสวนประเภทสวนเปิด
สวนเปิดที่เดียว
รับลูกค้า
รับลูกค้าตลอด
วันธรรมดาก็รับ
รับแขกเข้าทุกวัน
แขกเข้าทุกวันแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสาร์อาทิตย์
เอออย่างนี้ดีกว่า แต่หนักหน่อยก็คือเสาร์อาทิตย์อืมใช่
ครับครับ ก็คงทำความรู้จักกับคุณพี่เขานะครับ
อ่า
ถ้าผ่านไปผ่านมานะครับ
เปิดเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับ แวะมาได้นะครับ ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจาก
อ่า
ตัว
กรุง ห่างจากกรุงเทพแค่180 โลเอง
จากกรุงเทพแค่180
อ่า
โลเอง
ใช่
นะครับ
และที่นี่รายได้หลักของผมคือตัดดอกส่งนอก
ครับ
อันดับสองเนี่ยคือขายต้นทั่วประเทศเขาจะวิ่งรถมารับต้นที่นี่ไปขายต่ออยู่แล้ว
มีตรงนี้ตรงเดียวหรือมีตรงอื่นอีก
ใช่ ที่นี่โอ้
ตรงนี้เป็นที่พักให้ออกดอก
6 ไร่นี่ก็เหนื่อยแสนเหนื่อยแล้ว
<laughs> นี่ที่ผมเดินนี่ผมยังเดินไม่ทั่วเลยเนี่ย
ไม่ทั่วไม่ทั่ว
ครับ
เพราะพื้นที่ผมมันเป็นรูปตัวซี
ครับ
นี่ที่คุณเดินเนี่ยแค่เส้นตรงแค่นั้นเอง
ครับ
มันจะวกเข้าไปในได้วกเข้าไปในได้ อืม และที่นี่ มันแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม หนึ่งอย่างลูกค้าเข้ามาก็ส่วนมากจะมาเป็นครอบครัว
ครับ
เราก็จะมีแพปลา ให้เด็กๆให้อาหาร
มีแพปลาด้วย
อ่าใช่
อยู่ตรงไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเยือนแล้ว
นี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มันที่ว่าเป็นแพปลานี่คือเขาเป็นแม่น้ำ
ไม่ใช่บ่อขุดเอง
เป็นบ่อขุดเองเลี้ยงปลาไว้
อ่าลึก ลึกลึกก็ประมาณ10 คนศอก
ครับครับครับ ก็ถ้าอย่างนั้นรบกวนมีเบอร์โทรไหมครับ
อ่า 0917502256 ผมชื่อเล็กนะ
พี่เล็กเนาะครับ
เพิ่มเพื่อนหน่อยก็หลายขึ้นแล้วเล็กสวนผึ้ง
<laughs> ครับขอบคุณพี่เล็กนะครับครับ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็อย่างที่ว่าครับทางนี้เขาบอกว่า เวลา ปลูกกล้วยไม้นะครับที่อื่นถ้าไม่ออกดอกเอาขึ้นมาที่นี่ครับเขาสามารถจะให้ดอกนะครับออกดอกได้อย่างสวยงามเลยแหละขึ้นมาที่นี่ ก็เรียกว่าสภาพอากาศเขาได้แหละครับ ก็เดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้ววันนี้มิสเตอร์ก็จะพาชมนะครับดอกกล้วยไม้ที่เขาเบ่งบานอยู่ที่นี่นะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับ จะเห็นว่า ดูครับนี่ครับตัวนี้ครับ เป็น กล้วยไม้ที่สวยมากนะครับสวยขาวบริสุทธิ์เลยแหละ เป็น ตระกูลอะไรเดี๋ยวมิสเตอร์จะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ ที่ด้านล่างเพราะว่าวันนี้เรียกว่าบางตัวมิสเตอร์ชลก็ไม่รู้จักหรอกครับ แต่ว่าถือว่าสวยงามจริงๆนะครับอ้าวละครับอย่าว่าไม่รู้จักเลยดูป้ายดีกว่านะครับ อินโดนีเซียกล้วยไม้พันธุ์แท้นะครับมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับตัวนี้เป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้สวยงามจริงๆนะครับ มัน ออกดอกของที่นี่นี่ครับกล้วยไม้ที่ออกดอกนี่เรียกว่าสะใจแล้วครับสวยงามจริงๆ โอ้โหแบบดูแล้วแบบ ทึ่งนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วก็อย่างที่พี่เล็กนะเจ้าของสวนท่านบอกนะครับว่า เวลามันออกที่นี่นะครับเขาออกเองโดยธรรมชาติเขาจะเต็มใจออกแล้วความสีสันเนี่ยเขาจะได้นะครับสวยงามจริงๆนี่ครับฟาแลนออฟซิตครับดอกเบ้อเริ่มเลยครับออกที่นี่สวยงามมากๆนะครับ โอ้ มิสเตอร์ชลก็พยายามจะคัดเอา ที่สวยๆมาให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับก็เป็นตระกูลออนซิเดียมนะครับซึ่ง โอ้โหลำต้นนี่สมบูรณ์มากนะครับดูดอกดูอะไรเขาเรียกว่าช่อนี่ยาวมากๆเลยครับสวยงามจริงๆนะครับเป็นออนซิเดียม โอ้โหกำลังเรียกว่าสวยงามจริงๆช่อยาวมากนะครับ ก็ ดูครับ ความสดใสความสมบูรณ์ของเขานี่ ที่นี่ครับได้เปรียบที่อื่นเยอะนะครับ เอาละครับฟาแลนครับตรงนี้ดงนี้ดงฟาแลนเลยนะครับนี่เป็นฟาแลนออฟซิตครับ สีโทนเหลืองนะครับสวยมากๆเลยครับนี่คือเขาเรียกว่าใกล้จะโรยแล้วนะครับยังสวยได้ขนาดนี้ครับเป็นฟาแลนออฟซิต ก็ นี่ก็เป็นอีกตัวครับฟาแลนนะครับ ดอกเบ้อเริ่มเลยครับโอ้โห มันสวยสะใจจริงๆนะครับ ดูครับ วันนี้ก็เรียกว่ามิสเตอร์ชลมีโอกาสดีครับมาชมสวนของพี่เล็กนะครับสวนผึ้งออร์คิด สุดยอดเลยครับ เขาเรียกว่าไม่ต้องดูแลอะไรกันมากมายแล้วครับอากาศเขาได้เขาออก ได้เปรียบเยอะครับที่นี่ เห็นพี่เขาบอกว่าอากาศที่นี่เนี่ยเนื่องจากความสูงของระดับน้ำทะเลเนี่ยน้องๆเชียงใหม่แหละครับเพราะนั้นกล้วยไม้เขาก็เลยเหมือนกับว่า ไม่ต้องปรับตัวกันมากมายแล้วครับมาอยู่ที่นี่ปั๊บเขาก็พร้อมออกดอกแหละ นี่ครับแคทริยาดอกบาเริ่มและความสมบูรณ์ความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึง ก็เน้นย้ำอีกทีนะครับอำเภอสวนผึ้งครับสวนผึ้งออร์คิดครับท่านใดผ่านไปผ่านมามาเที่ยวแถวนี้ก็แวะมาเยี่ยมมาชม ซื้อหากล้วยไม้สวยๆไปปลูกไปเลี้ยงกัน ครับวันนี้ครับ มิสเตอร์ชลก็มีโอกาสพามาเยี่ยมชมตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะ แนว เรียกว่า มีเรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยไม้หรือการเดินทางมาเล่าสู่กันฟังแบบมิสเตอร์ชลนะครับก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับให้กับมิสเตอร์ชลและที่สำคัญครับ การกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆนะครับที่มิสเตอร์ชลถ่ายทอดและนำเสนอให้กับท่าน ก็พบกันใหม่ครับ EP หน้าครับ มิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีกครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ